คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับเราก็อยู่เกม Caishen Wins นะครับหรือเกมแปรลูกรักของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับอยู่ในช่วงของ Lucky Time นั่นเองนะครับก็เป็นรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับจนถึง สิบสอง นั่นเองก็กับเที่ยงนะครับนะก็มีเกมอาแปะเกมเสือเกมแม่เกมหน้ากากแดงแล้วก็เกมในค่ายของ พี พี เดก็เกอร์ด้วยนะครับนะในแต่ละวันเราก็จะมีการแจ้งเกมประมาณสามค่ายต่อวันนะครับแล้วก็วันหนึ่งก็จะแจ้งประมาณเจ็ดรอบเลยนะครับทุกคนใครสะดวกตอนไหนหรือว่าอยากจะเล่นอะไรตอนไหนในแต่ละรอบทุกคนนะก็มาทักถามในกลุ่มกันได้นะครับว่าเกมไหนกำลังมาบ้างหรือว่าเกมไหนเสียอะไรเงี้ยเราก็สามารถพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับหรือว่าใครมีเทคนิคเจ๋งๆดีๆก็จะมาแชร์กันในกลุ่มแบ่งปันกันในกลุ่มแบบนี้เลยนะครับนะ แล้วก็นะแต่ก็ขอเตือนด้วยก่อนนะครับว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกรอบนะครับทุกคนมันเป็นได้มีเสียนะครับนะนี่ควรจำไว้ด้วยเข้ากลุ่มนะครับก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ รอบนี้นะครับผมก็พางบมาที่หก ร้อยนะครับทุกคนหก ร้อย <laughs> อ่ะ ผมก็จะเล่นเป็นสี่เลยเนาะจะซื้อเลยเรามีโอกาสทั้งหมดสามรอบทุกคนนะรอบนี้นะครับผมจะมาหมุนนะหมุนวงล้อเนี่ยสิบหกคูณสิบสอง วันนี้ผมไปเห็นในคอมเมนต์นะครับเขาท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าเขาชอบเล่นสิบหกคูณสิบสอง เราก็ต้องรอ ลองดูนะครับว่าว่าจะ work จะโอเคจะแตกไหมนะครับหรือว่าจะลงดำหมดเลยว่าไงอ่ะ เราได้ตัวคูณมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราหมุนตัวหมุนต่อ อึบอึบโอ้โหนิดเดียวไม่ไปวะ โอ้โหหมายเลขตัวดำว่ะ อ่ะมาที่สอง เอ้ย มา เรไปตัวหมุนต่อแล้วกันสลับกันบ้าง เราต้องการสิบหกนะครับทุกคนสิบหก สิบหกคูณสิบสองนะครับ จัดไปดีจัดไปดี คือจะบอกในแต่ละรอบที่เราหมุนเนี่ยทุกคนนะในแต่ละรอบเราเล่นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเว้ยทุกคน บางรอบหมุนเหมือนกันนะบางทีก็แตกไม่เหมือนกันอ่ะเออถูกปะ มาได้มาแล้วครับสิบหกคูณสิบสองนะครับ มาได้มาที่สองนะครับทุกคนมาได้กุดำ คือในแต่รอบเนี่ยเราโอ้โห เฟสสิบหกว่ะ มาสวยว่ะเฮ้ยมาสวยว่ะสวยว่ะเฮ้ย ทิ้งฉับไปดีแถวแรกอะ ทิ้งฉับไปดีแถวแรกอะเออประทัดว่าไงเพื่อน สิบกับประทัดมันสลับกันว่ะ เอ้ยว่า เออโอเคอยู่ได้ได้ทุนคืนแหละได้ทุนคืนแหละไม้นี้นะ <laughs> แต่ตอนเราต้องเอาไม้เล็กกลับมาด้วยนะครับที่ตกดำไป อืมคิวว่าไงเพื่อน คิวว่าไงเพื่อน สิบเหรอโอ้ สามร้อยแล้ว อีกนิดเดียวแล้วเราต้องได้ทุนคืนอยู่นะหกร้อยโอ้โหได้คืนแล้วอ่ะ อีกสิบสองวุนนี่คือกำไรนะ นี่คือกำไรนะที่เหลือเนี่ย เอโอ้โหเอเฮ้ย มาโอเคอยู่โอเคอยู่ อ่างเปาโอ้ยตายแล้ว สองสามศูนย์ครับ หายไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับปลาทองไม่ลง คิวเหรอ โอ้ย ปลาทองอยู่แล้วอ่ะ แปะนอนเหรอ โอ้โห ค้างสักขนาดนี้ <laughs> แปะนอนมาดิ โอ้โหทุกคน โอ้โหชิบหายละ ผมปล่อยให้มันให้มันกลับไปเองนะ มันค้างว่ะทุกคน อ่ะโอเคกลับมาแล้ว <laughs> โอ้โหไฟไฟหลุดก็ไม่ได้หลุดนะ แต่มันค้างอย่างเงี้ย แม่หาว่าคิวแถวแรกลงนะ เอาเรื่องนะบอกให้ หาว่าคิวแถวแรกลงนะ นี่เห็นไหม เพราะว่าคิวสองตัวเนี้ยมาอยู่สองแถวนี้ใช่ปะ มันไหลได้นอนอยู่แล้วก็คือแต่คิวไม่มีไงแถวแรก สวยเอไหลเฮ้ยคิว คิวมาดีเพื่อนคิว คิว สองรอบไปแล้วคิว สี่หมุนครับ อีกสี่หมุนครับประทัดไหลแน่นอนแล้วไหลแน่นอน โอ้ยนี่ตัว กบทองทั้งนั้นแต่ไม่จ่าย อ่ะหมุนสุดท้าย หนึ่งพันเป้าหนึ่งพันเป้านี่สิงฉับลงคิวไว้ คิวไม่ลงอีกแล้วคิวอีกแล้วคิวอีกแล้ว นะโอเค จบนะครับทุกคนโอ้โหนานเพราะว่ามันค้างนะเมื่อกี้ได้มาหนึ่งพันนะครับกำไรก็ เราเท่าไหร่สองร้อยกำไรก็แปดร้อยนะครับมา เฮ้ยถือว่าโอเคนะ แต่เราอีกสักไม้แล้วกันนะ แต่ว่าเราโอ้โหยังได้กำไรไม่เยอะเท่าไหร่อะทุกคนนะ เอาจริงผมก็ไม่ได้อะไรมากนะเคยจะมาลองดูว่าไอ้สิบหกคูณสิบสองเนี่ยมันจะแตกแตกแบบแตกดีไหมไงเห็นเขาคอมเมนต์มา บอกแล้วไงใครคอมเมนต์อะไรมาผมทำหมดอะ <laughs> ลองหมดอะอื้อหือดอกดำอีกแล้วว่ะ อ่ะไปไปกันต่ออ่ะ ลองอีก เข้าใจไหมคือเมื่อกี้มันแค่ไม้แรกที่เราได้ไงทุกคนนะเราก็ต้องลองอีกไม้สองไม้ทุกคนนะไอ้สิบหกคูณสิบสองเนี่ย โอ้ กำไรคือหักหมดแล้วเนี่ย โอ้ยกำไรผม ไป โอเค มาดีมาดี โอ้ มา เรามาขนาดนี้แล้วทุกคนนะเราก็ไปหมดอ่ะ แม่งเอ้ยจะตกดำอะไรนั่งหนาวะ อืม เฮ้ยเกือบแล้ว เออ ผมว่าไม้นี้ต้องได้แล้วป่ะ ไม้นี้ต้องได้แล้วป่ะ แปะเอ้ยแปะ แปะ โอ้ โอ้ย หัวจะปวดว่ะ อืม โอ้ตายแล้ว เออสองร้อยท้ายว่ะ อืม อ่ะ โอ้ยทุกคน ซื้อไปหกเจ็ดไม้ได้อยู่ไม้เดียว แต่หากว่าไม่คิดตกดำนะ ไอ้คิดที่ว่ามันได้นะทุกคนนะ ไอ้สิบหกคูณสิบสองอ่ะ เมื่อกี้อ่ะกำไรก็แปดร้อยนะเว้ย ก็ดูว่าได้กำไรอยู่นะ แต่ประเด็นเกี้ย <laughs> มันไม่ได้ไง มันตกดำไม่หยุดเลยเนี่ย เออเฮ้ย ดูดิ โอ้ย อ่ะ หมดหมดไป โอ้จบนะฮะทุกคน อืม ก็นั่นแหละนะ อย่างที่บอกไปนะฮะ เมื่อกี้หาว่าไม่คิดไม่คิดที่ว่ามันตกดำนะ หาว่าคิดที่มันที่มันเราได้เล่นอ่ะสิบหกคูณสิบสองอ่ะ เมื่อกี้อ่ะเราซื้อไปสองร้อยใช่ไหมทุกคนได้มันได้มาพันกว่า ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับ แต่ว่า ผมก็อยากลองอยากจะลองอีกไงเข้าใจปะเอออยากจะลองอีกเอ้ย ว่าอีกสักรอบหาว่าได้เนี่ย มันจะจ่าย ไหมหรือว่าขาดทุนหรือว่าได้กำได้กำไรคืนอะไรเงี้ยได้ได้ทุนคืนอะไรเงี้ยทุกคนนะแต่มันไม่ได้ไงมันตกดำหมดเลย นะครับ เราก็ อืม <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพรุ่งนี้ <laughs> เออสำหรับรอบนี้นะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับนะขอไปว่าปวดตับ <laughs> ตกดำบ่อยเกินนะครับทุกคนอ่ะโอเคก็เข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยผมปักหมุดไว้แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ กิจกรรมเรายังไม่มีกิจกรรมเลยนะครับทุกคนเพราะว่า <laughs> ยังไม่ครบ หนึ่งพัน ซับเลยอ่ะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะช่วยกันคอมเมนต์นะครับก็กดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยก็จะยิ่งดีนะครับทุกคนนะ โอ้โหโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้คลิปต่อไป สำหรับรอบนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย